สวัสดีครับผมคนต่างเมืองครับ วันนี้จะมาทดสอบเครื่องบดสับ ที่ซื้อมาใหม่นะครับ ดูว่าจะดีเหมือนในโฆษณาไหม ต้องมาดูกันครับ นี่มีโถปั่นนะครับโถปั่นนี่ให้ นี่เป็น ยางรองพื้นนะครับรองพื้นกันสั่น วางลงไป มีใบพัดนะครับ ใบปั่น ก็ใส่ลงไปครับ นี่ผมจะปั่นแครอทนะวันนี้ปั่นแบบ ไม่หั่นนะครับ ปั่นเป็นลูกอย่างนี้เลย ใส่ลงเป็นลูกเลยนะครับ ดู ว่าจะปั่นได้ปะ จะออกมาสวยเหมือนในโฆษณาหรือเปล่า มาดูกันนะครับ ปิดฝาลงไป นะครับ เสร็จแล้วก็เอา มอเตอร์ใส่เข้าไปครับมอเตอร์ปั่น ลงล็อกแล้วนะครับ เสียบปลั๊กครับทีนี้ เสียบปลั๊กแล้ว มาดูกันนะครับว่า จะเป็นยังไง จะออกมาสวยไหม เดี๋ยวตั้งกล้องนิดนึง นี่นะครับ เดี๋ยวนะจะลอง กดดูนะครับ ดูที่ว่าจะเป็นยังไง ไม่ได้ครับมันดิ้นต้องปั่นกับ ดูนะครับ กดสวิตช์เบอร์2เลยนะครับ ไม่ได้นะครับไม่หั่นเลย ต้องหั่นนะครับ ไม่ได้เลยไม่หั่น จะติดแบบนี้นะครับ ปิดฝาลงไปใหม่ครับ ลองใหม่นะครับ กดเบอร์1ลองดู ลองเปิดฝาดูนะครับเชฟ โอ้ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ แต่ตอนแรกก็จะยากนิดนึง เพราะว่าไม่ได้หั่นนะครับ สรุปว่านี่ถ้าจะให้ดีต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กก่อนแล้วค่อยมาปั่น นี่ต้องปั่นต่ออีกหน่อยครับปั่นเบอร์2เลยทีนี้ โอเค เดี๋ยวมาดูกันครับทีนี้ เป็นยังไงเอ่ย เปิดฝาออกมาครับ ไปดูใกล้ๆเลยนะครับ นี่นะครับเอาใบพัดใบปั่นออกมานะครับ แล้วมาดูกันว่าความละเอียดเป็นยังไง โอเคก็สวยดีนะครับ ถือว่าใช้ได้อยู่ แต่ต้องหั่นเป็นชิ้นก่อนนะครับถึงจะดีนี่ผมใส่ลงเป็นลูกเลย ก็ปั่นยากนิดหนึ่งแต่พอมัน ปั่นไปสัก ครั้งหนึ่งอ่ะ มันก็จะคล่องตัวอะไรเนี่ย ก็ได้นะครับ ใช้ได้ เดี๋ยวจะมาเทใส่จานกันนะครับ ก็จะมาตักใส่จานนะครับทีนี้ดูว่า จะได้เห็นว่าที่ปั่นออกมาเป็นยังไง นี่คือแครอท1หัวนะครับ ปั่นโดยไม่ได้หั่นเป็นชิ้นก่อน ใส่ไปลูกหนึ่งเลยลูกหนึ่งแบ่งครึ่งใส่เข้าไปเลย ปั่นมาก็เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะครับว่า เม็ด แครอทที่ออกมาเป็นยังไง นี่นะครับ ที่ปั่นออกมา นี่นะครับที่ปั่นออกมา อย่างนี้นะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับเนี่ย โอเคเลย เดี๋ยวก็ใช้มีดหั่นอยู่นะครับ นี่แล้วก็ ส่วน ยี่ห้ออะไร ก็ดูเอานะครับ ก็ถือว่าทุ่นแรงได้เยอะอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ